เอาล่ะช่วงนี้ก็มาถึงช่วงเวลาหาที่พักกันแล้ว
วันนี้นะคะมีอีกหนึ่งที่พักที่จะมาแนะนำให้รู้จักกันนั่นก็คือ The Yard นะคะ หรือว่าชื่อไทยว่าบ้านญาตินั่นเองค่ะ
โอ้ตายแล้วชื่อสะดุดหูจริงๆ อยากจะเห็นแล้วว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ชื่อเราภาษาอังกฤษเราคือ The Yard ด้วยพื้นที่เราเนี่ยค่ะลักษณะจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งพื้นที่สีเขียว ก็คือเหมือนว่าเป็นสนามแหละเราก็เลยใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า The Yard เหมือนเป็นโฮสเทลเราไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องดูแลเขามากเหมือนโรงแรมดูแลกันเหมือนเป็นคนกันเองเหมือนเป็นญาติกันอย่างที่เห็นว่าแต่ละมุมเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรเป็นแนวทางเดียวกันเรียกว่าเป็นของที่เรามีอยู่แล้วของเก่าที่เราชอบเราเอามารวมกันบางอัน match บ้างบางอันไม่ match บ้างแต่แต่ละอย่างมันก็มีเรื่องราวจริงๆห้องมีทั้งหมด3ประเภทโดยรวมแล้วทั้งหมด10ห้องนะคะคือห้องจะแบ่งเป็นอันดับแรกเลยเป็นห้อง private นอนได้2คนอันเนี้ยส้มจะมีอยู่ทั้งหมด2ห้องค่ะ แล้วก็จะมีห้องที่ด้วยความที่ว่าเราเป็นโฮสเทลเราก็จะเป็นห้องที่ลักษณะเขาเรียกว่านอนรวมกันก็คือเหมือนเป็นห้องเหมือนเป็นหอพัก dormitory room ค่ะคือลักษณะที่เนี่ยพอเป็นโฮสเทลด้วยทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้ร่วมกันเช่นห้องน้ำห้องนั่งเล่นทีวีดูหนังพื้นที่ส่วนกลางสนใจนะคะหรือว่าอยากมามายังไงมาไม่ถูกอยากลองมาดูก็ติดต่อได้ที่เบอร์ส้มเองเลยนะคะ 0896774050 ค่ะ
เออมันก็น่าพักดีเนอะไม่น่าเชื่อเลยว่ายังมีที่พักบรรยากาศสบายๆในกรุงเทพแบบนี้อีก
ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถโทรศัพท์มาได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
มี5รางวัลเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้นะคะไปชมช่วงดูช่องส่องกฎหมายกันต่อค่ะ
ช่วงดูช่องส่องกฎหมาย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
ระบบศาลของเราเองเนี่ย ก็มีหลายศาลครับ มีทั้งศาลยุติธรรม มีทั้งศาลปกครอง มีทั้งศาลทหาร เยอะแยะกันไปหมด มีบางคนสงสัยครับว่าเรามีเรื่องกับทหารแล้วเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นศาลทหาร ทำไมไม่ขึ้นศาลพลเรือน แล้วถ้าขึ้นศาลทหารเนี่ยแล้วทหารกับทหารเขาไม่ช่วยกันเหรอครับ แล้วผมจะลากเขาเนี่ยมาเข้าขึ้นศาลพลเรือนกับผมเนี่ย ทำไม่ได้เหรอครับ เขายึดหลักอย่างนี้ครับว่า ถ้าคนที่กระทำความผิด เป็นทหาร คุณต้องมาขึ้นศาลทหารทหารสองคนไปปล้นไปชิงทรัพย์เขาพอจับได้เสร็จเอามาขึ้นศาลทหารนะครับหรือทหารคนเดียวไปทำร้ายร่างกายเขา หรือไป ชกต่อยในร้านลาบร้านเหล้าอย่างนี้ คุณก็ขึ้นศาลทหาร แต่เวลาถูกจับเนี่ยถูกตำรวจจับก่อนนะครับพอทหารไปกระทำความผิด ตำรวจก็ไปจับมา พอจับมาเสร็จแล้วจะสอบสวนต้องให้นายทหารพระธรรมนูญมาดูแลด้วยว่าทหารคนนี้เนี่ยที่ถูกดำเนินคดีนี่นะครับต่อไปก็ดำเนินตามกระบวนการของทหารแล้วเสร็จเวลาสั่งฟ้องก็ส่งฟ้องไปยังศาลทหาร แต่ถ้าหากว่าทหารนะครับเมื่อไหร่ที่ทหารร่วมกับราษฎรหรือร่วมกับประชาชนธรรมดาทั่วๆไปกระทำความผิดไอ้อย่างนี้สิครับต้องขึ้นศาลพลเรือน ศาลพลเรือนมีอำนาจพิจารณาการกระทำความผิดของพลเรือนที่มีทหารร่วมกระทำความผิดหรือพิจารณาความผิดของทหารที่ร่วมกระทำผิดกับพลเรือนอย่างนี้ ขึ้นศาลพลเรือนได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในภาวะบ้านเมืองปกติแล้วนะครับถ้าใครไปมีเรื่องกับทหารถ้าทหารตกเป็นจำเลย โดดโดดเดียวๆต้องขึ้นศาลทหารแต่ทหารถ้าจะฟ้องประชาชน ว่าประชาชนคนนี้มาทำครับผมเนี่ยผมเป็นทหารครับยืนกำลังเข้าเวรอยู่ไอ้นี่มาครับชกหน้าผมปากแตกเลยครับไอ้อย่างนี้เนี่ย ทหารเป็นผู้เสียหาย คนกระทำความผิดเป็นพลเรือนไอ้อย่างเงี้ยขึ้นศาลพลเรือนครับเขาดูที่คนกระทำความผิดเป็นหลัก พลเรือนกระทำความผิดคุณก็ขึ้นศาลพลเรือน ทหารกระทำความผิดคุณก็ขึ้นศาลทหารทหารกับพลเรือนร่วมกันกระทำความผิดก็มาขึ้นศาลพลเรือนนะครับศาลยุติธรรมมีอำนาจที่จะพิจารณาคดีที่ทหารกับประชาชน ร่วมกันกระทำความผิดได้ก็บางท่านก็สงสัยครับว่าเอ๊ะถ้ามันขึ้นศาลทหารแล้วเนี่ยเราในฐานะเป็นพลเรือนเนี่ยเราจะไปตรวจสอบได้ไหมครับว่า เราจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า ในกระบวนการพิจารณาคดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาลยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นศาลทหาร ทุกคนใช้กฎหมายเหมือนกันครับใช้ดุลพินิจการตรวจสอบเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นศาลทหารหรือศาลพลเรือนเขาให้ความยุติธรรมอยู่แล้วครับ
สนับสนุนโดยก็จิแฟมิลี่จากปตท Honda City Be Your Best ศูนย์การแพทย์ธนบุรีโทร 02 466 9955 ยาแก้ไออาปาเช่ รองเท้าโตเกียวสไตเกอร์